เบิ่งไฟนะครับ เพราะว่าติดไฟแล้วนะครับ เนี่ยติดไฟ ติดไฟใน นะลองไฟนะครับ เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ว่าสิทำบุญศาลานะครับ ก็เลย พาญาติโยมย่างเบิ่งไฟจักหน่อยนะครับ เออ เดี๋ยวที่ได้ติด ที่ได้ติดทั้งหน้าศาลาอยู่เพราะว่า พอท่านได้เบิ่งสายมันนะเช็คเบิ่งสายไฟก่อนนะครับ เนี่ย ก็ติดไฟนะครับ ติดไฟแล้ว เนี่ยฝีมือ <laughs> สร้างจำเป็นได้อพี่น้องเด้อเนี่ย พาญาติโยมย่างเบิ่งไฟ ติด ประมาณ สิบสามสิบสี่หลอดนี่ล่ะบ่ได้ติดหลายดอก เพราะว่ามันบ่มีไฟ ใส่ไฟธรรมดามันเป็นไฟหลอด แอล อี ดี พี่น้อง อ่าไฟหลอด แอล อี ดี อ่า ไฟเก่านี่ ก็ติดไฟเดือนนี้เป็นเดือนที่ว่าที่จัดงานก็ได้ลองไฟนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งก่อนว่าบ่อนไหนมันช็อตมันหยังแน่นะ อาตมาก็พอเฮ็ดได้อยู่ไฟก็ได้ นะครับ นี่คือการ ลองไฟนะครับว่าข้างหน้าเดี๋ยว อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวอาตมาที่ได้ ไปติดไม้นะครับ ติดทุกหลอดนะครับ อ่าโอเคครับติดทุกหลอด ติดทุกหลอดแล้วก็มาทั้งหน้าประตู เดี๋ยวจะได้ไป ติดทั้งพุ่นยังไม่ได้ติดเดี๋ยวจะไปเอาสายเบิ่งสายไฟก่อน ก็นับมาจากหลักนะครับนะอ้อมอ้อมศาลาเนี่ยติดไว้พร้อมงาม หนึ่งหลัก สองหลักเห็นปะ อ่าสองหลัก นี่ก็มาสามหลัก นะ อาตมาก็เฮ็ดเรียบร้อยก็เลยลองไฟนะครับ สามหลักสี่หลักนี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหน้าบ่ท่านได้เลี้ยวได้ทั้งหน้า สี่หลัก แล้วก็มีห้าหลัก ห้าหลักนี่นะครับ อืม อันนี้คือการทดสอบ ลองฝีมือช่างจำเป็นนะครับ หกหลัก เนี่ยหกหลัก เห็นปะ แล้วก็ที่มาทั้งหน้าเดี๋ยวมืออื่นก็ที่ติดทั้งหน้าลองเบิ่งก่อน หลักนี่ก็เจ็ดหลัก แล้วก็แปดหลักเก้าหลักสิบหลักสิบเอ็ดหลักสิบสองหลัก ทั้งหมดมันมีสิบห้าหลักนะ อาตมาก็ใส่แค่ สิบสองหลักก็พอแล้ว สิบสองหลัก เพราะมันอ้อมอ้อมศาลาเวลามันย่าง ให้มันสะท้อนแสงเขาสะท้อนเข้ากับศาลานะ มันจะได้เบิ่งงามครับ แสงสะท้อนศาลา มันก็จะมีไฟสีอยู่หลอดหนึ่ง ไฟสีอยู่หลอดนี่ทั้งหน้านี่เป็นสีเบิดเด้แต่ว่าอาตมาบ่ได้ติด ทั้งหน้านี่ก็เป็นสีเบิดเลยเป็นหลอดสีเบิดเลย แต่ว่าท่านได้ติดนะครับ เพื่อที่จะได้จัดงานบุญ ครับ จัดงานบุญยกช่อฟ้า นะครับจัดงานบุญยกช่อฟ้าศาลาการประเรียน วัดบ้านแคนบน เนี่ยช่วงค่ำมาเนี่ยอาตมาที่ลองไฟทีละ อ่าลองทดสอบไฟสิเพื่อว่า มันหลอดได้ขาดแน่ก็ที่ได้เช็คนะครับ ก็เฮ็ดเอาเองนะครับ เรื่อง ฟืนไฟก็พอเฮ็ดได้อยู่ กับเรื่องเครื่องเสียงพวกนี้ ก็มีความรู้เฮ็ดได้อยู่นะครับ นี่ครับนะ เรียบร้อยนะครับ ติดข้างๆศาลา อันนี้ไฟในต้นนี่ก็มีนี่ติดไว้สี่หลอดห้าหลอด เพิ่มสว่างไสวนะครับอ่าเจริญพรเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเบิ่งแสง แสงทั้งหน้าเดี๋ยวที่ติดไฟหลอดสีตัวนี้แบบนี้ ทั้งหน้านะครับ เจริญพร